สวัสดีครับทุกคน ผม Mr.Umm! อีกแล้วนะครับ และนี่ก็คือ Roblox map ที่ชื่อว่า Night Shift at Paulie's ครับ ผมเข้าใจนะครับว่าผมตั้งชื่อคลิปว่า Chuck E Cheese แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับ Chuck E Cheese จริงๆ เพราะว่าก่อนที่มันจะมาเป็น Night Shift at Paulie's เนี่ย map นี้เคยมีชื่อว่า Night Shift at Chuck E Cheese มาก่อน แต่ map ก็ถูกปิดตัวลงไปก่อนที่ผมจะได้เล่นซะอีกนะ เหตุผลที่ map ถูกปิดไปเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่เอาเป็นว่า map นี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งมีการ redesign ตัวละครใหม่หมดเลย แต่ก็ยังคงตัวมัสคอตหลักของร้านเป็นหนูเหมือนกัน แต่หนูตัวนี้มันเป็นเชฟด้วยสิ และชื่อของมันคือพอลลี่นั่นเองครับ เอาละครับ หมดช่วงสาระน่ารู้แล้ว เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสั้นๆ วุ่นวายวุ่นวายเกี่ยวกับการเล่นเกมของผมกับสมาชิกในช่องนะครับ ดังนั้นเนี่ยปล่อยสมองให้ enjoy และดูความวุ่นวายครั้งนี้กันดีกว่า แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณ member ทั้ง 3 ท่านนะครับที่มาเล่นเกมนี้กับผมด้วยนะ นี่คือ fan art สุดเท่จากคุณ Listening ทั้งที่แค่รูปเดียว แต่ก็มีผมตั้งหลายเวอร์ชั่น แถมไอคนตรงกลางนี่มันหล่อกว่าทุกเวอร์ชั่นเลยนะเนี่ย ขอบคุณสำหรับผลงานดีๆที่ทำให้ด้วยนะครับ โอ้แล้วขอขอบคุณ 40 บาทจากคุณ AC707 ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น donate จากคลิปเกม Nosey เรื่องข้อมูลความสามารถของ Nosey เนี่ย เอาจริงๆนะครับ มันค่อนข้างที่จะขี้โม้ไปหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราวัดจากหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันมีหลายอย่างที่ค่อนข้างที่จะขัดกันมากเลย โดยเฉพาะประเด็นที่คุณ AC บอกมานะครับว่าไหนมันเดินเบา คิดว่าแผ่นดินไหว นั่นแหละครับคือเหตุผลที่มันขัดกัน หุ่นที่ถูกอ้างว่าสร้างจากไทเทเนียม ซึ่งผมก็รู้นะครับว่าไทเทเนียมเนี่ยมันเบากว่าเหล็กกล้ามากๆ แต่ด้วยความตัวใหญ่ของมันเนี่ยไม่มีทางที่มันจะสามารถเดินเบาๆได้แน่นอนครับ ถึงแม้ว่าซิต้าเนี่ยจะเคยอ้างว่า Nosey เนี่ยจะใช้เท้าแบบ paddle feet หรือคืออุ้งเท้าคล้ายๆกับแมวหรือสิงโต พวกสัตว์จำพวกนักล่าที่ย่องเบาได้นั่นแหละครับ แต่ถ้าหากตามหลักความเป็นจริงแล้วนะครับ ไม่ว่าบุเท้าเนี่ยจะมีความอ่อนนุ่มขนาดไหน แต่ถ้าน้ำหนักมันหลายกิโลกรัมเนี่ย มันก็ไม่มีทางที่เดินเงียบได้อย่างแน่นอน แถมนั่นยังไม่รวมถึงข้อต่อส่วนต่างๆของ endoskeleton ในการขยับด้วยนะครับ <coughs> พอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ Nosey เนาะ ดังนั้นการดีเบตเรื่องของตัว Nosey เนี่ยเราค่อยว่ากันทีหลังกันละกันครับ What the <laughs> รู้ไหมระหว่างที่เรากำลังดิฟอยู่ข้างนอกหุ่นมันเดินข้างในแล้วอะไรเงี้ย
แย่ละ
เออ
พัฒนากันหน่อยไหม
เข้าไปแล้ว
เหลืออะไรครับผม
คนดับเข้าไปแล้ว <chuckles> เหลือพวกเรา3 คน
ยังไม่ทันได้เริ่มมันก็สนุกแล้วอะ
โอ้
เราวิ่งได้ตลอดปะ
มันเปลี่ยนเห็นไหมมันเปลี่ยนตัวละครใหม่หมดเลยเห็นไหม
อย่างเงี้ย
ใช่
ตรงนี้น่าจะลึกนะส่วนลึกสุดตรงนั้นน่าจะเป็นห้องยาม
อันห้องน้ำอันห้องน้ำเอ้า
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะนั่นก็คือเสียงไฟดับเหรอครับ
กดได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
มาจากไหนวะ ผมกำลังวิ่งผ่านเวทีแล้วมันลุกพอดีอ่ะ
เอ้ยมันเกิดใหม่ได้มันเกิดใหม่ได้
จัดรั่ว
โอ้
โอ้ยใครแม่งโดนหักคอคาหน้าเลย
มันมี jump scare
แม่งเหยียบด้วยนะหักเสร็จเหยียบเลยเดี๋ยวเรายังหาห้องยามไม่เจอเลย
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วห้องยามห้องยามเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ห้องนี้ห้องยามห้องยามห้องยาม
ห้องยาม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 ห้อง
เอาผมไปที่นี่เ
จะโทรหา
ยามห้องยาม
จะโทรหา
ดี๋ยวนะทำไมมันมีท่อในห้องยามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณอามเร็วๆคุณอามคุณอามเร็ว
มันมีท่อ
โยนเก้าอี้เสีย5 บัคโอ้โหเวรกรรม
มันมาในท่อมันมาในท่อมันมาในท่อ
What
อย่าเปิดประตูหน่อย
ใครคานเขาทอ
ขาดเลย
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
โดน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  ไม่ใส่ โอ้ยโดนซ้ำอีก
ฟ็อกซี่วิ่งออกมาวิ่งโคตรเร็วเลยฟ็อกซี่วิ่งโคตรเร็วเลย เขายูเซนโบใส่เลยอะคุณน้ำ
ไอ้ มันจะสู้ยังไงอะ
ใครได้มาในห้องน้ำชายหน่อยสิเหมือนผมเห็นอะไรสักอย่าง
โอ้โห โอ้ย โหคานได้น่ากลัวมากอะตรงเกมนี้
มึงจะมาหา
ผมไม่เห็นว่ะ
เห็นไหม
เหรอ
อันนี้คือคนนะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ animatronic นะ โอ้
มึงมาจิ มึงจะ
What the fuck แม่งจิ้มผ่านลูกกง
ตายไม่งเร็วมาก ถ้ามันมีตัวคานเข้ามาครับ
น่ากลัวว่ะคานน่ากลัวมาก
กูว่าคนนี่แหละน่ากลัวกว่า
เราจะชนะยังไงอะ
เอ
มันยังไม่ได้เริ่ม night เลยเปล่าไม่รู้สิ
อะไรคะ
อย่าเข้าไปใกล้นะอย่าเข้าไปใกล้ครับ
ไอ้ชี้ทับให้ตาย
บอกแล้วว่าอย่าเข้าไปใกล้
พี่มานี่หน่อยพี่มานี่หน่อย
มันเหมือนมันสลับกันอะสลับกันขึ้นลงเวทีอะ
อย่าเปิดประตูอย่าเปิดประตูอย่าเปิดประตูไอ้นั่นไงกูว่าอย่าเปิดประตู
เอ้ยเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู อุ้ย แม่งฟ็อกซี่ยืนจับเป้าพลังงานเหลือ 7% เราต้องทำอะไรอะเราโค้ดมันจะไปหาจากไหน
ขอร้อง
จะบอกว่าตายอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยไฟดับหมดแล้ว
ไฟดับชิบหายละ
อ๋อว่ะ ต้องไปเปิดเครื่อง generator
โอ้ยยังไม่เคยสักคน
ต้องไปเปิดเครื่อง generator ที่ห้องยาม
คานมาคนน่ากลัวเลย เฮ้ยเรามีเครื่องปั่นไฟสำรองอยู่
ได้กุญแจหนึ่งอันแล้ว เบสอะไรนะแบ็กสเตย์
Basement เหรอ ใช่เหรอ
แบ็กสเตย์แบ็กสเตย์
Backstage โอเคโอเคโอเคผมรู้
อีฟ็อกซี่อีได้ยัง
โอ้โห เร็ว
เปิดแล้ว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 
อะไร
แบ็กสเตย์เปิดแล้วแบ็กสเตย์
อะไรข้างในนี้มีอะไรมีอะไร
เนี่ย
แม่งไม่มีอะไรเลย
ตอเลคี
storage ต่อเลยไป storage ต่อเลย นี่
อยู่ไหนอะ
คุณนี่ทางนี้ มันหลังเรามันมาแล้ว
มัน
<laughs>
ไอ้ฟ็อกซี่มันเดินเป็น pattern ครับฟ็อกซี่มันเดินเป็น
ไม่ เลย
pattern
หน้า
โอ้โห pattern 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 โอ้
เฮ้ยมันลงมามันลงมาแล้ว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 
โอ้นี่ดวนดวนเลยดวนเลยดวนเลยมันมาแล้วมันมาแล้วติดกูติด เอ้ยชิบหายอุ้ย นี่ไงเทป มาใครตาย
มันดักเกิดอะ
เจอห้องยามเจอห้องยามเจอห้องยาม
มันแคมมันแคมมันแคม
เราโดนเข็มแล้วคุณเอา
มานี่มานี่
โดนเข็มแล้ว
มานี่
โดนแคมแล้ว
มานี่พี่ระวังนะมันจะมีประตูฝั่งนึงอยู่มี
อ๋อกูต้องกดก่อน
animatronic อยู่
น่าเห็นอยู่นะมันอยู่
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอเค
มันยืน AFK เลยวะน่ะ
เพลเพล
ตื้อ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 เอาไป
I don't know where I am. I just got attacked by, I think someone.
ดูท่อดีๆ แล้วนะดูท่อดีๆแล้วนะ
I can't move anything. It broke every bone in my body.
มันหายมันหาย
I don't know what I saw.
เดี๋ยวผมดูท่อให้เดี๋ยวผมดูท่อให้
It was a rat. Or it was the costume or something.
เฟด นั่นเฟดดี้เหรอ
ใครวะ
ใครอะนะ ใครอยู่กล้องสองอะ
ไอตัวหนู <coughs> อ้าว
129โอเค
129 1129โค้ด
129
โอ้ลิงอุลาอุตัง
เมาส์สะบัด
เรียบร้อย
ว้าย
29
1129เหรอ
ใช่
เปิดแล้วเปิดแล้วเออนั่นแหละโอเค
อุ้ยโอ้โหใต้ดินอีกโอ้โห
I don't think the mask is working. I'm trapped in here,
ใส่ หน้ากากไม่ได้ผล
and I need help.
แอล
ตรงนี้มีรหัสอีกอันหนึ่งครับ
อุ้ย อ๋อเค้กเหรอเค้กเป็นรหัสเหรอ
เอ้ยเจอแล้ว
มีเทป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  ว้าว
อ๋อ
เดี๋ยวอะไรใครเป็นไร
เมื่อกี้มันเปิดเค้กแล้วมันโดน
มีป่ะ
jump scare นี่ตรงนี้ต้องใส่ตรงนี้
ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ว่า
โอ้พี่ฟ็อกซี่มาฟ็อกซี่ฟ็อกซี่มาฟ็อกซี่มาเร็วเร็ว
น่ากลัว
ปิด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 
ผมดูอยู่ผมดูอยู่
ผมขี่หัวอยู่ผมขี่หัวคุณอยู่
เออ
ผมขี่หัวคุณแมวดำอยู่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวอะไร
ผมขี่หัวคุณอยู่
สองคนดูสองคนนั้นไป
แต่ animatronic เกมนี้ก็คือมันไม่มีแบบคือมัน jump scare เราก็จริงอะแต่เราเห็นในมุมคนอื่นคือมันเดินผ่านเราอะ
ใช่ใช่ใช่
มัน rampage ได้มัน go on rampage ได้อะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันแบบ เฉือน
Your soul is mine
เฮ้ย
เสียงอะไรวะน่ะ
โอ้
เหมือนเด็กลูกกอกวิ่งใส่อะ
ผมดูกล้องแป๊บ
อ๋อไอตัวฟ็อกซี่เดิน
ผมฝาก
4868 4868
เออตอนนี้ไก่ไก่บินไก่บิน
ว้ายเดี๋ยว
น่าจะคงโจร
แม่งโคตรน่ากลัวเลยเมื่อกี้
รีบรีบลงไปรีบลงไป
4868 4868เหมือนมีเสียง music box อยู่ข้างใน
ใช่
พี่เตรียมตัวนะพี่เตรียมตัวนะ
รถของเล่น
เฮ้ยเฮ้ยทำไมหลังประตูมันแปลก
Parts and Service อุ้ยมีห้องใต้หลังคาอีกเหรอที่นี่มึงจะใหญ่ไปไหนวะเนี่ย
ได้กรรไกรมาครับได้มาได้คือกรรไกร
กรรไกรมีแค่กรรไกรใช่ไหม นี่กูต้องลำบากลำบนขึ้นมาเอากรรไกรข้างบนจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมันมีห้องเพิ่มเติมตรงนี้เหรอ โอ้
ลิงเดิน
โอ้ยตัวเอ้ย
ลิงเดิน
ตัว
ตัว
ตัวตลก
ตลกเดิน
ระดมเดิน
เลย
อุ้ยไก่เดินโอ้โหสามตัวลุมล้อมโอ้โห
ผมยังโจ๊กอยู่ผมยังโจ๊กอยู่ผมยังโจ๊กอยู่
อุ้ยลิงโอ้โห hitbox อย่างกว้าง โอ้โหอีกดอกหนึ่ง
ชิก้าเดินอยู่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 
เดิน ตามหลังพี่แถบนะ
ในห้องฟ็อก
คุณเอา
ในห้องฟ็อกซี่ผมไม่ได้ใจผมไม่ได้ใจ
สวย
โอ้โอ้เช โอ้มันวิ่งตรงมันวิ่งตรงวะ มันมีไฟแบ็กด้วยแล้วเป็นรูปขวานแล้วก็แบบกูอยาก I hope you die in the fire
มันตามผมมามันตามผมมามันตามผมมา
ตายแล้ว
มันอ่ำ
เดี๋ยวผมลงไปดูให้
ไม่น่าด้วยเหล็กอะ อะ
<laughs>
โอ้
อ้าว
อ่ะผมออกไม่ได้ผมออกไม่ได้ ช่วยผมด้วย
เรียบร้อยคนต่อไป
เอ้ยคุณเอ็มไอข้างบนอ่ะไอห้องใต้หลังคาที่มันจะมีเหมือนทางอ่ะ มันตัดได้ไหมคุณไกลตัดได้ไหมลองดู
อ่ะผมลองดูเดี๋ยวผมลองดู
ทำอะไรกับมันได้ไหม
ไม่ได้
ได้เหรอโอ้ยเอาโหใครคิดว่ามันกันไกลอยู่ใช่ไหม
ได้ได้
คืออะไรข้างใน
แล้วคือฟอยล์มันใหญ่ ไงใครคิดว่ากันไกล
โอ้ตรงนี้เหรอ
ตัด
มาต้องเปิดฝั่งนู้น
กุญแจอยู่ฮะ
อยู่กับผมอยู่กับผม
โอเคงั้นก็น่าจะห้องอันนี้แล้วป่ะ
ตอนนี้อยากรู้ว่ามีอะไรอีกไหมอ่ะ มีไหม ไม่มีแล้วเนาะ อันนี้มันก็เดินวนลูปมาเนี่ย
มีอยู่
เออ
เนี่ย
โอ้ยมันเปิดประตูมันเปิด
โอเค
แม่งมอบไอ้เหี้ยมอบ
มันติดอยู่ในห้องใต้หลังคาเพราะตอนนี้ผม <chuckles>
เอาเหรอ
โดนดักทางเกิด
อุ้ย
<chuckles> นี่คุณคิดจะไม่ให้ผมไปใช่ไหม
นี่ต้องมีโค้ดจากตรงนี้
ขอโค้ดหน่อยครับ
เทพอยู่ไหนอะ
There's no time.
ไม่มี เวลา แล้ว
This guy's gonna kill me.
ไอ้บ้านั่น มันจะฆ่าเรา
He's got the key to the emergency exit in the room behind me.
ขอบคุณครับตอนนี้ผมติดอยู่
มีกุญแจทางออกฉุกเฉิน
ห้องใต้หลังคาอยู่ครับ
The code to the door is
ประตูคือ
0,
อะ
6,
06 9
2.
0692
X 9 2
ผมมาละผมรอดละ
ถูกไหม ไม่น่าถูก ผมฟังผิดหรือเปล่าอุ้ยอ้าวระเบิด
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เชด
โอ้
โอ้ มัน go on rampage เลยอะครับ
อุ้ยตัวนี้มันอันนี้ว่ะแคมป์มันแคมป์ กุญแจกุญแจ ผมได้กุญแจอ้า กุญแจอันนี้คือตายแล้วตก เอ้ยไม่ตกไม่ตกไม่ตก
โอเคผมค้างหุ่น
ผมได้ emergency key
ผมค้างหุ่น
นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ยพี่แก้ว
emergency อยู่นี่
ฟ็อกซี่ออกนี่นี่นี่
ดีปี
ชนะแล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห
มี cutscene มี cutscene
ถ่ายกล้องถ่ายมาก
มี cutscene
คาเซ็น เฮ้ย
เอาแม่งโบกมือด้วย
วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหโอ้โหกล้องถ่ายโอ้โห อ่าอ่า อะไรตก backroom อ่ะ ไปไหม
ตก backroom
อะไรวะเนี่ย โอ้
โอ้แสบตาเหมือนกันนะเนี่ย
To be continue ตึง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 เอาเลยครับ
เหมือนจะเป็น murder ปะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Night Shift at Paulie's นะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆ และก็หวังว่ามันจะมอบเสียงหัวเราะให้กับคนดูไม่มากก็น้อยนะครับ และเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่นะครับ มันยังไม่มี Story Mode นะครับ ไอโหมดที่เล่นอยู่เนี่ย มันเป็นโหมดที่เรียกว่า Key Hunt นะครับ ดังนั้นก็เท่ากับว่าที่เล่นไปเนี่ยมันยังไม่ canon นะ เมื่อเนื้อเรื่องเต็มๆมาเนี่ยถ้าหากสนใจเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมจะได้พาแก๊งสุดป่วนของผมกลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งผมต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะ และจะไม่ให้ขอบคุณไม่ได้เลยก็คือเหล่า member สุดน่ารักของผมนั่นเอง ผมขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่มีชื่ออยู่บนนี้ไม่ว่าจะเป็น tier ไหนก็ตามนะครับ การ support ของพวกคุณเนี่ยทำให้ผมซาบซึ้งใจอย่างมากเลยแหละครับ และถ้าหากท่านใดเนี่ยอยากจะ support ผมแบบเดียวกับพวกเขาแล้วก็ผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ ไม่ใช่แค่ได้เป็น supporter ของช่องนี้นะ คุณเนี่ยยังได้ดูคลิปของผมเร็วขึ้นนะครับ มีเซิร์ฟเวอร์ Discord เฉพาะสมาชิกนะครับที่สามารถเข้าไปคุยกันได้แบบง่ายๆ และแน่นอนครับว่ามีชื่อเป็นเครดิตขึ้นขอบคุณทุกคลิปแบบนี้อีกด้วยนะครับ ท้ายนี้แล้วนะครับผมก็ขอฝาก Membership ของช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ และถ้าหากชอบคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ผมจะได้รู้นะครับว่าพวกคุณชอบคลิปอะไรแบบนี้นานๆทีเนี่ยผมจะได้ทำลงบ้างนะ และถ้าหากใครชอบ FNAF Fan Game หรือเกมแนว Indie Horror แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆในอนาคตนะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย